สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามประธานโครงการการอบรมการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรคสำหรับเกษตรกร วันนี้ดิฉันจะพาไปรับชมว่ากว่าจะเป็นโครงการนี้ มีขั้นตอนและกระบวนการอะไรบ้าง หากอาจารย์และเพื่อนๆพร้อมแล้ว เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
นะครับ อายุเพศตรงนี้นะครับพ่อแม่สามารถทั่วตัวจับไหล่จับให้ทั่วนี้นะครับเป็นโครงการนะครับ การอบรมการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรคสำหรับเกษตรกรนะครับ เราต้องรอพ่อแม่สักครู่หนึ่งนะครับพี่เอ็มครับเพราะว่าตอนนี้พ่อแม่กำลังทยอยเดินทางมานะครับ เอวหัวจับหัวเอวไหล่จับก่อนที่เราจะเข้าช่วงพิธีเปิดของเรานะครับพี่เอ็มเราจะให้คุณพ่อแม่ทำแบบประเมินนะครับ
ที่ข้อที่ 2 ต่อเลยนะคะ
ครับผม ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของเรามาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ของเราก็เตรียมพร้อมนะครับ รวมถึงนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ ท่านวิทยากรของเรานั่นเองครับกระผมนายจักรพงศ์โพลีครับ
และดิฉันนางสาวภัสราบัวจานนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ยิ้มนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์ดรน้ำผึ้งชมพูเขียวครับ
ปรบมือต้อนรับ อาจารย์ปิยรัตน์จังพล ขอเสียงปรบมือค่ะ
และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรน้ำผึ้งชมพูเขียวนะครับ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะน้ำผึ้งชมพูเขียวนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอบคุณท่านอาจารย์ดรน้ำผึ้งชมพูเขียวเป็นอย่างสูงนะครับ
และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการบรรยายช่วงแรก ต่อไปจะเป็นการสาธิต เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับในลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญท่านอาจารย์ปิยรัตน์จังพลนะครับทำการบรรยายการจัดการท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรค
ปกตินะคะ ช่วงจากปี 2558 ผู้ใดมีข้อสงสัยอย่างบ่เดี๋ยวสิพาเบิ่งพันธุ์นิดนึงเนาะ
รักษาความสะอาดของแปลง กำจัดวัชพืช และตรวจสอบโรคใบด่างอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเก็บเกี่ยวก็คัดต้นที่แข็งแรง ไม่มีโรคไว้ทำต่อ เพื่อให้ผลผลิตรุ่นต่อไปดีเหมือนเดิมค่ะ
ก่อนที่เราจะปิดโครงการในวันนี้นะครับ ทางเราขออนุญาตแจกแบบทดสอบนะครับ หลังการอบรมนะครับ แล้วก็แบบประเมินความพึงพอใจนะครับ แล้วก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ขอเชิญนางสาวภัทรพันธ์ธรรมาครับ ประธานโครงการขึ้นมากล่าวขอบคุณ
ค่ะ ในนามของคณะผู้จัดทำนะคะดิฉันขอขอบคุณคุณรักศักดิ์นนท์พรหมค่ะเป็นอย่างสูงที่ได้เป็นเกียรติมาร่วมโครงการอบรมการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรคสำหรับเกษตรกร ตั้งแต่พิธีเปิดจนถึงพิธีปิดค่ะ
โครงการอบรม